นี่ สังเกตว่าถ้าเป็นตาดอกอ่ะเขาจะมีน้ำหวานแล้วมดเขาก็จะมาตอม แล้วเขาก็จะออกเป็นตุงตุง <laughs> เขาก็จะออกเป็นตุงตุงแบบนี้เลยจ้าทุกคน นะอันนี้ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สองน่าจะเป็นตัวนี้เนี่ยตุงตุง ดอกที่สามก็น่าจะเป็นตัวนี้ตุงตุง <laughs> ดอกที่สี่ก็น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ตุงตุงเห็นไหมแตกๆออกมาแล้วตุงตุงแตกๆขอบคุณค่ะคุณสรัญญา พ่อก็บอกว่าพ่อว่าน่าจะใช่นะ แต่ตอนนั้นมันยังไม่มีน้ำหวานไง มันยังไม่มีมด แล้วก็มันยังไม่ได้ออกชัดเจนขนาดนี้ กรี๊ดสนั่น กรี๊ดสนั่นลั่นสวน ถ้าเป็นตาดอกถ้าเป็นตายอดมันจะไม่มีมด มันจะไม่มีน้ำหวาน แต่ถ้าเป็นตาดอกเนี่ยอันนี้คือชัวร์ ชัวร์พ่อมดจ้ะ ชัวร์พ่อมด <laughs> เลิศ เนี่ยแถวเนี้ยคิดว่าน่าจะได้หลายหลายช่อนะ แต่ว่าต้นอื่นยังไม่เห็นนะ กำลังเดินดูอยู่